ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคืออยากจะมาสอบถามว่ายาตัวนี้ใช้ยังไงอะค่ะ
อ๋อยานี้นะคะเป็นยาฆ่าเชื้อราที่ช่องคลอดนะคะเป็นยาเม็ดเหน็บช่องคลอดนะคะมีวิธีใช้ก็2วิธีนะคะก็คือวิธีที่ใช้มือกับใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็ขออธิบายวิธีที่ใช้มือก่อนนะคะก็วิธีที่ใช้มือเนี่ยก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็ แกะเม็ดยาออกมานะคะเอาเม็ดยาเนี่ยไป แช่ในน้ำสะอาดนะคะ1-2วินาทีนะคะแล้วก็คือนั่งในท่าเอนหลังนะคะเหมือนจะนอนนะคะแล้วก็ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้างนะคะแล้วก็เอาด้านแหลมเนี่ยนะคะดันเข้าไปด้วยนิ้วในช่องคลอดนะคะก็ดันให้รู้สึกว่ามันลึกที่สุดแล้วนะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเอามือออกนะคะแล้วก็นั่งอยู่ในท่าเดิมประมาณ15นาทีนะคะเพื่อไม่ให้เม็ดยามันหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วิธีที่2นะคะจะมีอุปกรณ์ ช่วยนะคะก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนใช้แล้วก็หยิบแกะเม็ดยาแล้วก็มาใส่ในอุปกรณ์นะคะก็คือเอาด้านป้านเนี่ยใส่ลงไปในอุปกรณ์นะคะแล้วก็ จับอุปกรณ์ด้วยนิ้วโป้งและนิ้วกลางนะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยอยู่ที่ก้านของอุปกรณ์แล้วก็ ค่อยๆสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยดันก้านอุปกรณ์ให้เม็ดยาเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในนะคะแล้วก็นั่งอยู่ในท่าเดิม15นาที
อืม
เพื่อก็แล้วก็ใช้เสร็จนะคะเอาอุปกรณ์เนี่ยไปล้าง ด้วยน้ำธรรมดานะคะ น้ำสบู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ การใช้ยานะคะก็ถ้าเมนมานะคะประจำเดือนมานะคะก็ให้หยุดใช้นะคะแล้วก็ ถ้าตั้งครรภ์นะคะก็ไม่ควรใช้อุปกรณ์นะคะใช้วิธีที่เป็นใช้มือดีกว่าอย่างนี้
อืม
ไม่ทราบว่ามีคำถามหรืออะไรสงสัยไหมคะ
อ๋อไอ้น้ำที่แช่ค่ะน้ำร้อนได้ไหมอะคะ
อ๋อน้ำร้อนไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวยามันจะละลายก่อนนะคะโอ้ถ้ารบกวนช่วย ทวนวิธีใช้อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะก็ไอยานี้ใช่ไหมคะก็ แบบมันมีใช้มือกับใช้ไออุปกรณ์ช่วย ถ้าใช้มือนะคะก็คือก็เอาตอนแรกต้องเอายานี้จุ่มน้ำก่อน
ค่ะใช้น้ำก่อนนะคะ
ค่ะ1 ถึง 2 วินาทีแล้วก็ใช้มือดันเข้าไปในช่องคลอดคือ
ใช้
โดยที่นั่งท่า เอนกับนอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องชันเข่าขึ้นด้วยนะคะสองข้าง
แล้วก็ ชันเข่าขึ้นด้วยโอเคค่ะได้ค่ะแล้วก็คราวนี้ก็ใช้นิ้วอะค่ะดันโดยหันด้านแหลมเข้าไปข้างในช่องคลอดใช่ไหมคะแล้วก็ดันเข้าไปให้รู้สึกว่าลึกที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามือออกแล้วก็นั่งค้างท่านั้นไว้ประมาณ
15นาทีนะคะ
15 นาที
โอเคค่ะ
<laughs> แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือจะใช้อุปกรณ์ช่วยแล้วก็คือ
จับยังไงคะจับยังไงคะ
ใส่ อ๋อจับ <laughs> ใช่ วิธีจับก็ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งค่ะแล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่ก้านตรงนี้ก็ใส่ยาลงไป
โอ้
อย่างนี้
ด้านนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็คือใช้นิ้วดันใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเดิม
คือค่อยๆสอดก้านนี้เข้าไปในช่องคลอด แล้วก็ คือก็ค่อยๆดันยาออกเข้าไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า แล้วก็
อ๋อ
อุปกรณ์นะคะ พอใช้เสร็จก็คือ
ก็
ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่
ล้าง ใช่ค่ะอ๋อแล้วก็ตอนใช้นะคะก็ใช้มันจะมีใช้ตอนเช้าก่อนนอนนะคะก็ระหว่างวันช่วงถ้าใช้ตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าห้องน้ำก็เช็คก็ได้นะคะเพราะว่าแบบเผื่อยามันจะหลุดหรือว่าอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ค่ะก็มีอะไรอีกไหมคะมีอะไรสงสัยไหมคะ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>